พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับข่มขืนอย่างไรถือว่าเป็นความผิดสำเร็จ บางทีในแง่มุมของกฎหมายกับความคิดเห็นส่วนตัวอาจจะไม่ตรงกัน แม้ว่ากฎหมายจะนำเอาหลักพื้นฐานในการคิดของสังคมนั้นมาเป็นหลักเกณฑ์ในการบัญญัติกฎหมายก็ตาม แต่หากมองในแง่มุมของกฎหมายแล้วย่อมมีความละเอียดมากกว่าความคิดของผู้คนในสังคม ดังนั้นการกระทำเพียงใดจึงจะถือว่าเป็นความผิดสำเร็จในแง่ของกฎหมายนั้น ผมจะอธิบายให้ฟังครับ การข่มขืนกระทำชำเรานั้นคือเอาอะไรก็ตามล้วงเข้าไปในอวัยวะเพศของผู้เสียหาย แม้ว่าจะไม่ได้สำเร็จความใคร่ของตนเองก็ตาม ย่อมเป็นความผิดสำเร็จในความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราทันที ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ